Toshi and friends cooking the beat.
ร้านนี้วะอาหารนี้วะ
ข้าวซอย
ข้าวซอยข้าวซอย
ข้าวซอย ไก่เอาข้าวซอยไก่
ไก่ สวัสดีทุกคน วันนี้ ไปหนู ไปโค กินอาหารเหนือกับสปาชี่ครับ มาแล้วข้าวซอยกับไก่นะครับผม น่าอร่อยจริง
ไก่ไก่
ไก่ไก่ ใส่ผักดีกว่า แล้ว อันไหนดีอันไหนดีไลม์ อันนี้ชอบ อันนี้อะไร
น้ำเงี้ยว
เหนียวพิเศษเหรอ
ลองไหม
โอ้โหน่าเผ็ด
อย่าลองไม่ได้
ชื่อว่า
น้ำเงี้ยว
น้ำเงี้ยว ทำไมเหนียว
ไม่มีต้นเงี้ยว ต้นเงี้ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้อร่อยอร่อยอร่อย
แปลกนะแปลกนะ
เผ็ด
ไม่
อยู่อเมริกาสองเดือน culture shock มีไหม
หืม
culture shock
Everyday อาจจะไม่ได้ culture shock หรอก แบบ เคยเจอแบบ คนดังๆตลอดเวลาไม่ใช่
อือฮะ
culture shock นะ culture shock อาจจะไม่หรอกรู้สึกว่าแบบ
อืม
โอเคเข้าใจได้เข้าใจได้
ดีใจ อืม
อืม ธุรกิจอ่ะ
สุดๆกินมากครับ ไปส่ง ได้เหรอ uploading ได้เหรอ
โกลิชอบโกลิชอบ
ชอบ
ชอบ รู้จักไหม อืม
ชอบ
ชอบ มีหลายชื่อ name
ไข่
นี่พาโกลิมาซื้อรถใหม่
วันนี้เหรอ เท่าไหร่
น่าจะเกือบล้านนะ ยินดีด้วย congrats bro
โคช่วยหน่อยโอ้ยจริงปะเนี่ย
20
20
ช่วย20
โอ้ไม่พอ
ไม่พอนะอัมรก
ลองได้ไหมลอง ลอง
ลองซื้อเหรอ
เออ
ลองซื้อรถ ได้สิ
หนึ่งเดือนเท่าไหร่
อ๋อ1 เดือนผ่อนใช่ไหมแล้วแต่ถ้ารถถูกๆก็ไม่ถึงหมื่นนะ ประมาณ 5,000 6,000 ก็มีแพงไหม
แต่ไม่มี license นะครับ
ไม่เป็นไรไม่ตำรวจ อย่าให้โดน ที่นี่ชิวๆ
จะไปสเวนเซน
เสเวนเซ่น
ถ้าวันไหน วันนี้
วันนี้แหละ
ชอบไอติมนะ
วันนี้เมื่อวานวันเกิด วันนี้ก็เลยนอนบ้าน
ชิวๆชิวๆกับเพื่อน มีความสุขแล้ว
ไม่เจอนาน ไม่เจอนานไหม
นะ
ไม่เจอนาน
ใช่เลยเพราะว่า
กี่เดือน6 เดือน
I think last time
ประมาณนั้น
คิดถึง เดี๋ยวเวลา ไปกันโทสเวสนะครับผมจุดแล้วเราจะกินไอติมไหมนะครับไปเซเว่นเซ็ง ไว้ใจดีนะ
ถ้าไม่มีมากินอันนี้นะ โอเคไหม
ยิ้มยิ้ม ยิ้ม dessert นะครับผม dessert กำลังหาไอติมใหม่สเวนเซ็ง น่าสนใจนะไอติมโท มันร้องอะ มันร้อง โอ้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 นี่ จิบานี่อะไอติมโทใช่ไหม
ไอติมโท
ไอติมโท Let's try let's try Yeah ใส่ชิมเหรอ
เอาอันไหน หนึ่งอัน
เนื้อ
corn cheese หรือว่า
อันนี้ดีนะ
ดีนะ
อืม
ขอบคุณครับ
ข้าวสวย
ไม่มีข้าวสวย
รอเดี๋ยวทำแล้ว ไอติมไหม ชิม 日本にはないね。あんまり美味しい。ลองดูดีกว่า น่าสนใจก็ลองกินดีกว่าทุกคน
KFC ไหม
ลองดูนะ มาให้คอมเมนต์หน่อย ยังไงกินยังไง แล้วจะซื้อคาเฟ่นะครับผมอยากกินอเมริกาโน่เย็น เดี๋ยวสปาเชซ้ำ ผสมกันส้มนะ orange เอสเปรสโซ่ไม่ใส่น้ำตาล อีที ไอติมโท ไม่ใช่ไก่โท ไก่โทจริง โอคุจินาโอชิ
เย็นครับผม
ครับขอบคุณครับ Let's go. เอ้ยอเมริกาโน่ยัง
Free holiday
โอเค เราจะกลับบ้าน holiday นะครับ ตอนนี้เราบอก อยู่ด้วยกัน แมวนะครับผม กินอาหารแมว อร่อยไหมครับ อร่อยแน่นะครับกินให้หมดกินเยอะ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  รำคาญใช่ไหมครับ โอ้ อยู่ไหนเอ้ยแมวมานี่ มานี่ มานี่ อิมบาเนี่ย ยังไงดี มา Yeah จับ กินให้หมด กิน กิน อิ่มเหรอ น่าจะอิ่มนะ โอ้ it's okay รอก่อน ดูไป โคตรเท่มากเลย คุยกับ vlog ใช่ ห้องใหญ่ห้องสวย ความรู้สึกดี พี่นพทำอะไรนะครับ
ทำใจครับ
โอ้ โอ้
Hello everybody. SpatChies and GOLI. Thanks coming this time.
Everybody are ready. ขอเสียงหน่อย
ขอเสียงหน่อย
ขอเสียงหน่อย Let's go.
ข้าวปรับใส่พู กับผัก
พี
นอนโรงพยาบาล เอออะไรนะโกลิหรือโกลิ
โกลี่นะครับผม
โกลิกินน้ำปลาเป็นปะ
โกริลล่า
ครับ
โกริล่าป่ะ
กอริลลา
ครับผม
กอริลลา
แต่เป็นโก
ไม่ใช่ครับ
กอริลลา
ใช่โกริลลา
เจ๊เจี๊ย
แต่ป้าเรียกโกโบริก็ได้นะโกโบริแล้วกัน
โกริของญี่ปุ่นใช่ไหมครับ
เออโกโบลิ ถ้ากอริลลาไปเจ๊เจี๊ย
ใช่เหรอ
monkey monkey
มองกี้มอง
มาแล้วครึ่งหนึ่ง 6,000ปกติพ่อแม่เจ้าสาวเขาแบบมีทรัพย์สินเป็นพัน แล้วทางเจ้าบ่าวก็โอเคแหละงาน
อร่อยมากๆครับ
จริงปะ
จริงครับ
จะกินไว้
ข้าวผัดที่สุด ข้าวผัดที่สุดที่เมืองไทยครับผม
คืนนี้มัน many many ปูใส่ปูเยอะๆ
เอา ทำไม
เอาใส่ลงไปเยอะๆ
โอ้ก็เลยอร่อยมากสามขีด
สาม 1 กิโลกรัมมี10 ขีด
อืม1กิโล
กิโลกรัม ต้องเยอะ
ใช่อร่อยมากครับ
แต่วันนี้ก็เจอแล้ว
ครับ
โชคดี
เมื่อวัน
โชคดีที่เราเจอกัน
ครับผม เมื่อวันอยู่แล้ว
เมื่อวาน
ครับผม
and today
2 days
tomorrow I go to ระยอง
ไปไหนครับ อ้าวกลับบ้าน
กลับบ้านกลับบ้าน ก็ กินได้เยอะๆเยอะๆ
ครับ
อ่ะสายตาพี่โกลิ เล่นมาฟังหมดก็ได้โกลิ
เพราะว่าในไทยแลนด์เนี่ยคือจะมีความเป็นครอบครัวสูงกว่า
ใช่ครับผมใช่ครับผมก็เลยผมชอบคนไทยแล้วคนไทย culture ไม่ใช่เมืองกันญี่ปุ่นนะครับผม ดูแลของครัวเยอะๆใช่ไหมครับ
และครอบครัว
ใช่ครับผมครอบครัว
คนไทยดูแลครอบครัว
ใช่ก็เลยดีมากเลย
คิดถึงลูก ก็ขับรถมาหาลูก
ดี
ลูกไม่ค่อยว่าง
<laughs> ไม่ค่อยว่า
busy busy ขับรถไปหาพ่อแต่ไม่บ่อย
ผมว่า
ยุ่ง busy busy
เยอะมาก <laughs> ใช่ครับผมเยอะ ごちそうさまです
ป้ามี IG ไหม
อร่อยมากเลย
มีดิ น้ำมันมี
ตัดยาก
ไอ้บูม
ฮะ
หมา
อร่อยมากเลยด้วยครับ
ไข่
We are the SpatChies and GOLI and Boom. Everybody, โคเซียโน
อีกทีอีกที
อะไร <laughs> ล้อแบบนั้นก็เข้าใจเข้าใจ ใจเย็นๆ bro ทุกคนใจเย็นๆยกมือ ยกแก้วยกแก้ว Some noise. Go now.
6 piece, 10 AP, that shit like 2 I'm feeling your energy. The baseline take control of me.
Make some noise! 1, 2, 3, let's go!